สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology มาตรวจดวงรายสัปดาห์ งานเงินความรักคำแนะนำมีอะไรไปรับฟังกันเลย สำหรับดวงการงานของคุณคุณจับได้ไพ่คงเบ้ง ซึ่งเป็นผู้หยั่งรู้ฟ้าดินจนได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีสติปัญญาที่เป็นเลิศนะคะ เป็นจอมทัพเสนาธิการทหารที่มีความเก่งกาจในเรื่องยุทธศาสตร์การรบเป็นอย่างยิ่งค่ะเท่ากับว่างานในสัปดาห์นี้นะคะ เหมาะกับงานที่ต้องใช้สติปัญญาความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างสูงค่ะ ต้องมีทักษะหรือว่าความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะ โดยเฉพาะด้านบริหาร หรือว่างานที่ไปเกี่ยวข้องกับทหารตำรวจนักปกครององค์กรระหว่างประเทศ เพราะว่างานของคุณนะคะ ต้องใช้ทักษะใช้ความคิดความอ่านที่ลึกซึ้งมองการไกล สามารถวิเคราะห์วางแผนทำงานให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การวางกลยุทธ์ในองค์กรทำให้ทีมงานและบริษัทก้าวไปข้างหน้าและบรรลุจุดประสงค์อย่างสมความคาดหมาย และยังเป็นช่วงสัปดาห์ที่เหมาะแก่การเริ่มต้นของการศึกษาเรียนรู้วิชาการต่างๆ ทั้งทางโลกและทางธรรม การสั่งสมความรู้อย่างเป็นไปอย่างทีละขั้นละตอนอย่างมีระบบระเบียบ เพื่อทำให้ตัวเองมีความเข้าใจในเนื้องานทำให้มีสติปัญญามีความรู้ความสามารถสามารถผลักดันงานของตนเองให้ประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป นอกจากนี้นะคะยังเป็นการเตือนสติด้วยนะคะว่าสัปดาห์นี้จะต้องรู้จักใช้สติปัญญา ความสุขุมรอบคอบนะคะ ความเยือกเย็นในการแก้ปัญหาต่างๆ ซึ่งสามารถจะทำให้ผ่านวิกฤตหรือบรรลุความสำเร็จได้อย่างไม่ยากนัก รวมถึงนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับงานเบื้องหลังงานเป็นที่ปรึกษาก็โดดเด่นในสัปดาห์นี้ค่ะ สำหรับดวงการเงินของคุณในสัปดาห์นี้ คุณจับได้ไพ่พระกฤษณะนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นปางหนึ่งของพระนารายณ์ที่อวตารลงมาเป็นเด็กนะคะ แต่ว่าเป็นเด็กที่มีฤทธิ์ เพราะว่าไปสามารถปราบท้าวพนาสูรซึ่งเป็นยักษ์ได้ด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มานั่งเป่าขลุ่ยนะคะ ซึ่งขลุ่ยเนี่ยก็แน่นอนเป็นเรื่องของความสุนทรีรื่นเริงนะคะ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากภารกิจเลยมองว่านะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยโดดเด่นนะคะ ก็คือมีเงินใช้ชิลๆสบายๆ หลังจากที่ตรากตรำทำงานมานะ มีความมั่นคงทางการเงินดีค่ะ เรียกว่าสัปดาห์นี้อยู่ได้สบายๆไม่ลำบากแต่ก็อาจจะไม่ได้ใช้แบบหรูหราฟุ่มเฟือยนะคะ เพราะว่าพระกฤษณะเนี่ยท่านยังเด็กอยู่ สำหรับการใช้จ่ายนะคะ ก็อาจจะใช้ไปในเรื่องของความสนุกสนานบันเทิงนะ ในลักษณะของเด็กๆ การซื้อของเล่นนะให้บุตรหลานบริวาร การทำกิจกรรมสนุกสนุก ใช้จ่ายเงินในสิ่งที่เราชอบแล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขนะ แต่ว่าไม่ได้ฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อ เพราะว่าเด็กนะคะ ก็ไม่ได้ใช้อะไรมากนั่นเองแต่อาจจะต้องระวังเรื่องของการเอาเปรียบนะคะ เพราะว่าพระกฤษณะเนี่ยกำลังเป่าขลุ่ยนะ บางทีขลุ่ยเนี่ยเป็นเสียง ดนตรีที่ทำให้เรารู้สึกเคลิบเคลิ้มอ่ะก็เหมือนบางคนเนี่ยอาจจะได้แบบยินคนอื่นเขาพูดนะเขาเป่าหูนะคะแล้วคนนั้นก็ดูน่าเชื่อถือนะเพราะว่าเป็นพระกฤษณะไงเป่าหูเป่าขลุ่ยมาแล้วรู้สึกเคลิ้มนะคะพอเคลิ้มเสร็จก็ยอมที่จะจ่ายเรียกว่าหลงคารมเชื่อคนง่ายนะบางทีถูกหว่านล้อมหรือหลอกลวงนะให้เชื่อคำพูดของเด็กหรือคนที่ดูน่าเชื่อถือเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ สำหรับดวงความรักในสัปดาห์นี้ท่านจับได้ไพ่เมขลากับรามสูร นางเมขลาเนี่ยนะคะเป็นเทพธิดาที่ว่าดูแลนะคะรักษาคุ้มครองคนที่เดือดร้อนที่ได้รับภัยพิบัติจากท้องทะเลค่ะ นางเนี่ยก็จะมีดวงแก้ววิเศษนะคะที่ ส่องสว่างแล้วก็สวยงามมากๆค่ะชอบออกมาร่ายรำกลางสายฝนทุกครั้งที่มีฝนตกจนนะคะทำให้ยักษ์เนี่ยคนที่เขามีขวานเป็นอาวุธเนี่ยอยากจะได้ดวงแก้วดวงนี้มาครอบครองก็เลยใช้กำลังค่ะแย่งชิงขว้างขวานนะคะจนทำให้เกิดฟ้าแลบฟ้าผ่านะอันนี้ก็คือฟ้าแลบฟ้าผ่าบนโลกมนุษย์นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามยักษ์ตนนี้ก็ไม่สามารถแย่งชิงลูกแก้วได้สำเร็จ ถ้าพูดถึงความรักแน่นอนมันจะเป็นสัปดาห์ของการแย่งชิงบังคับขู่เข็น ในสิ่งที่ตนเองต้องการนะหรืออาจจะเป็นเรื่องของความโกรธความกดดันความขัดแย้งกันเองการต่อสู้นะที่เป็นอย่างถึงพริกถึงขิง ซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะมีความผิดหวังหรือว่ามีรักที่ขมขื่นนะคะจนไม่อาจสามารถลืมภาพอดีตนะคะที่มันขมขื่นได้ สำหรับคนที่ไม่มีคู่ก็อาจจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่รู้สึกมีความทุกข์ทรมานกับเรื่องของความรักในอดีตอาจจะมีสิ่งมากระตุ้นบาดแผลของคุณได้แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะก็จะเป็นสัปดาห์ที่รู้สึกว่า ความรักอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการมีความวิตกกังวลสูงอาจจะไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตคู่สักเท่าไหร่นะคะคุณจะรู้สึกถูกกดดันรู้สึกว่าเราอะเข้าไปอยู่ในเกมของความรักการแย่งชิงการแข่งขันเพื่ออยากจะให้คนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยค่ะชนะใจเขาแล้วก็ทำทุกวิถีทางโดยบางทีอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องของความถูกต้องแต่ข้อดีของไพ่นี้ก็คือว่านางเมขลาเนี่ยนะคะเขาสามารถต่อสู้กับรามสูรรามสูรเนี่ยไม่สามารถแย่งลูกแก้วไปได้ทำให้นะปัญหาต่างๆที่มีเนี่ยเราจะสามารถใช้สติและความสามารถในการเผชิญปัญหาต่างๆด้วยความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญอดทนนะคะแล้วก็จะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดี สำหรับคำแนะนำของคุณนะคุณจับได้ไพ่พระแม่ธรณีซึ่งเป็นเทพของผืนแผ่นดินพื้นพิภพนะค้ำจุนโลกและชีวิตมนุษย์และสรรพสัตว์นั่นเองนะคะเป็นผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งนะแล้วก็ตามตำนานเนี่ยเคยบีบมวยผมเนี่ยจนเป็นน้ำท่วมเลยนะคะเพื่อไปขัดขวางพญามารกับเหล่าเสนากองทัพเนี่ยตอนที่เหล่ามารเนี่ยกำลังจะมาขัดขวางพระพุทธเจ้าตอนที่ท่านกำลังจะตรัสรู้นะคะก็เลยเป็นชื่อว่าพระแม่ธรณีบีบมวยผมแสดงว่าผู้หญิงอรชรอ้อนแอนท่านนี้นะคะมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งใช่ไหมคะสามารถแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆเป็นนักสู้นะคะพร้อมนะคะที่จะเดินทางไปสู่เป้าหมายก็คือปกป้องพระพุทธเจ้านะคะคือไม่มีการหวั่นไหวเลยแสดงว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคุณมีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายที่คุณพร้อมที่จะฝ่าฟันนะไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามอึดถึกลุยอดทนซึ่งการทำเช่นนี้นะก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพของคุณด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะไม่ได้พักผ่อนหรือออกกำลังกายหรือกินอาหารที่ดีและโดยสภาพจิตใจด้วยนะคะเพราะว่าท่านบีบมวยผมอยู่คนเดียวเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยนะคะสุขภาพกายและสุขภาพจิตเนี่ยต้องระมัดระวังรวมถึงนะคะความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไปนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีพละกำลังมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งนะเราสามารถสู้เหล่ามานะเหล่าอาธรรมได้เนี่ย บางทีการที่เราเชื่อมั่นเกินไปแล้วไม่ฟังใครเลยนะ ก็อาจจะทำให้เราตัดสินใจอะไรผิดพลาดแล้วมันเกิดจุดหักเหในชีวิตนะซึ่งคุณก็อาจจะตั้งตัวไม่ทันก็ได้นะบางทีอาจจะประสบปัญหานะคะเพราะว่ามาจากตัวเองนั่นแหละที่มั่นใจมากไปเพราะฉะนั้นนะคะก็จะต้องเดินทางสายกลางเอากำลังดีเพราะอย่างไรเนี่ยคุณก็เป็นคนเก่งอยู่แล้ว
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายประจำสัปดาห์นี้สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ